วันนี้เวลา 8 นาฬิกา 2 นาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธร มหาวชิราลงกรณวรราชภักดี สิริกิติ์การิณีพีรยพัฒน์ รัฐสีมาคุณากรปิยชาติ สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่ง จากเรือนรับรองพิเศษ ศูนย์ศึกษาพัฒนาพิกุลทอง อันเนื่องมาจากพระราชดำริ อำเภอเมืองนราธิวาส จังหวัดนราธิวาส ไปพระราชทานรางวัลแก่ผู้ชนะการประกวดผลิตผลทางการเกษตรและถ้วยรางวัลแก่เจ้าของนกเขาที่ชนะการแข่งขัน กับทอดพระเนตรนิทรรศการในงานวันฉลองงานลองกอง งานศิลปาชีพ และงานกระจูดในงานของดีเมืองนรา ครั้งที่ 47 ประจำปี 2567 ณ สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ 6 รอบพระชนมพรรษา อำเภอเมืองนราธิวาส จังหวัดนราธิวาส เวลา 10 นาฬิกา 30 นาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พลเอกสุรยุทธ์ จุลานนท์ ประธานองคมนตรี เป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย ประจำปีการศึกษา 2566 ณ ศูนย์ประชุมนานาชาติฉลองสิริราชสมบัติ ครบ 60 ปี อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ในวันเดียวกันนี้เวลา 10 นาฬิกา 30 นาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงโปรดเกล้า จะโปรดกระหม่อมให้นายเกษม วัฒนชัย องคมนตรี เป็นผู้แทนพระองค์ ไปมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา จากมหาวิทยาลัยสวนดุสิต ประจำปีการศึกษา 2565 ณ หอประชุมสิริวรปัญญา มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม อนึ่ง เมื่อวันพุธที่ 25 กันยายน 2567 เวลา 8 นาฬิกา 20 นาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่ง จากเรือนรับรองพิเศษ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทอง อันเนื่องมาจากพระราชดำริ อำเภอเมืองนราธิวาส จังหวัดนราธิวาส ไปยังสนามเฮลิคอปเตอร์พระตำหนักทักษิณราชนิเวศน์ อำเภอเมืองนราธิวาส จังหวัดนราธิวาส เพื่อประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินทรงไปเยี่ยมโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน พลเอกนวล คุณหญิงบานชื่น จันตรี อำเภอสะบ้าย้อย จังหวัดสงขลา ครั้นเสด็จพระราชดำเนินถึง พระราชทานพระราชวโรกาสให้ครูใหญ่ กราบบังคมรายงานความคืบหน้าการดำเนินงานโรงเรียน และความก้าวหน้าของโครงการตามพระราชดำริ จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรกิจกรรมต่างๆ ของโรงเรียน อาทิกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะของนักเรียนระดับชั้นอนุบาล กิจกรรมห้องสมุด กิจกรรมแปรรูปส้มแขกยี้ มีเจ้าหน้าที่จากสำนักงานเกษตรอำเภอสะบ้าย้อย เข้ามาสอนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทำการแปรรูปส้มแขกยี้ และจัดจำหน่ายผ่านสหกรณ์โรงเรียน กิจกรรมทำผ้ามัดย้อมจากสีธรรมชาติ โดยนำใบไม้ที่ปลูกในโรงเรียนมาเป็นวัตถุดิบ เช่น ใบกาแฟ ใบมะม่วง ใบสัก โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน ส่งเสริมการเรียนรู้เกษตรแบบครบวงจร การผลิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยใช้ปุ๋ยหมักสูตรพระราชทาน และการเลี้ยงสัตว์ ได้แก่เลี้ยงไก่ไข่ ไก่พื้นบ้าน เลี้ยงเป็ด และเลี้ยงปลาดุก เพื่อนำไปประกอบอาหารกลางวันให้นักเรียน ส่งผลให้นักเรียนได้รับสารอาหารครบถ้วนตามหลักโภชนาการ มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง มีน้ำหนักส่วนสูงตามเกณฑ์ มีพัฒนาการสมวัยเสร็จแล้ว เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์พระราชทาน ซึ่งมีนักเรียนผู้ปกครองมารับการตรวจจำนวน 254 คน ในการนี้ทรงรับผู้ป่วยไว้เป็นคนไข้ในพระราชานุเคราะห์จำนวน 4 คน ซึ่งป่วยด้วยโรคไตวายระยะสุดท้าย โรคสมองพิการและโรคผิวหนัง จากนั้นทรงเยี่ยมทันตกรรมพระราชทาน จากคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล มีผู้เข้ารับการขูดหินปูน ถอนฟัน เคลือบฟลูออไรด์จำนวน 223 คน เวลา 12 นาฬิกา 38 นาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่ง ไปทรงเยี่ยมโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านหาดทราย อำเภอสะบ้าย้อย จังหวัดสงขลา ก่อตั้งเมื่อพุทธศักราช 2526 สังกัดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 43 มีนักเรียนจำนวน 150 คน ทรงติดตามการจัดการน้ำของโรงเรียน เนื่องจากฤดูแล้งมีน้ำเพื่ออุปโภคบริโภคไม่เพียงพอ ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หรือสำนักงานกปร และกรมชลประทานวางท่อน้ำเพื่อส่งไปยังโรงเรียน และก่อตั้งถังพักน้ำขนาด 1,600 ลูกบาศก์เมตร โดยเริ่มดำเนินงานในงบประมาณปีพุทธศักราช 2568 จากนั้นทอดพระเนตรกิจกรรมต่างๆ ของโรงเรียนอาทิโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน ซึ่งนักเรียนได้ปลูกผักสวนครัวผลไม้เพาะเห็ดนางฟ้า เลี้ยงปลาดุกในบ่อซีเมนต์ เลี้ยงไก่ เลี้ยงเป็ดไข่ ได้ผลผลิตเพียงพอในการประกอบอาหารกลางวันให้นักเรียน การทำบัญชีครัวเรือน การส่งเสริมทักษะอาชีพ โดยมีสำนักงานเกษตรอำเภอสะบ้าย้อยสอนการแปรรูปผลผลิตที่พบมากในท้องถิ่นได้แก่ แยมส้มแขก น้ำจิ้มไข่สูตรส้มแขก น้ำพริกเห็ดสามรส แหนมเห็ดนางฟ้า กิจกรรมสหกรณ์ นักเรียนได้ฝึกทำบัญชี จดบันทึกการออม เสร็จแล้วเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์พระราชทาน มีประชาชนมารับบริการจำนวน 524 คน โรคที่พบมากที่สุดได้แก่ โรคระบบกล้ามเนื้อ โรคผิวหนัง ในการนี้ทรงรับผู้ป่วยไว้เป็นคนไข้ในพระราชานุเคราะห์จำนวนหนึ่งคน ซึ่งป่วยด้วยโรคมะเร็งตับ สมควรแก่เวลาจึงประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังสนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราว สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนตำบลธารคีรี อำเภอสะบ้าย้อย จังหวัดสงขลา เพื่อประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับเรือนรับรองพิเศษ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทอง อันเนื่องมาจากพระราชดำริ อำเภอเมืองนราธิวาส จังหวัดนราธิวาส ในวันเวลาเดียวกันนั้น เวลา 16 นาฬิกา 4 นาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรผลิตภัณฑ์โอท็อปของจังหวัดนราธิวาส ณ อาคารพิกุลกนก ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทอง อันเนื่องมาจากพระราชดำริ อำเภอเมืองนราธิวาส จังหวัดนราธิวาส ดิฉัน ปราณปริยา แก้วต๊ะ รายงานจากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม